ครับผมเคยิ่งเจริญเครดิตครับ วันนี้เอารอก ตัวคุณภาพดีๆนะครับ แต่ราคาย่อมเยามาให้นะ เลือกกันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ผมคัดมาเป็น โอลิมปิกครับโอลิมปิก Let's go Classette เบอร์ 700 ครับ ตัวนี้ เป็นแกนใหญ่ 2 ชั้นนะครับ เป็นรอกแกนใหญ่ 2 ชั้น ฝาปิดตรงนี้บอกนิดนึงว่าฝาปิดตรงนี้แผ่นเพจหายไปนะครับ แต่ไม่ได้มีปัญหากับการใช้งานอะไรนะครับ ฝายังปกติอยู่นะครับ ตัวหนังสือคมชัดนี่ครับคมชัดเจนเลยสภาพ spool ก็สวยๆ spool ตัวนี้ สามารถบิดออกมาเป็น2ชั้นนะครับ บิดออกมา ชั้นแรกก็จะเป็นหลอดของการใส่สายเอ็นอย่างเดียวนะครับนี่ เป็นหลอดใส่สายเอ็นอย่างนี้นะครับนี่แต่ตัวที่2นี่จะเป็นโลหะนะครับ spool เป็นโลหะ แล้วแกนนี่เป็นแกนใหญ่2ชั้น ถ้าน้าจะเปิดทำความสะอาดหรืออะไรจะต้องเอาปริ้น แหวนปริ้นตรงนี้ออกก่อนนะครับ มันถึงจะดึงออกมาได้ แต่ตัวนี้รับรองเป็นแกนใหญ่2ชั้นแน่นอนครับ roller เป็น ผมไม่แน่ใจว่า สรุปเขาเรียกว่าเป็น roller ซิลิคอนหรืออะไรนะครับ ที่เป็นตัวสีชมพูเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเซรามิกหรือซิลิคอนนะ แต่เป็น roller ในระดับรอกที่เกรดสูงๆเขาจะใช้ตัวแบบนี้กันนะครับไม่ ได้ใช้เป็นโลหะนะครับนี่ รอกคุณภาพสูงๆก็จะใช้อย่างนี้ ตัว แขนเป็นแขนเกลียวครับ แขนตัวนี้ไอเป็นแขนเกลียวในครับ เป็นแขนเสียบแต่เป็นเกลียวในนะครับนี่มีฝาปิดกันฝุ่นมาให้ด้วย เป็นอลูมิเนียม วัสดุของเขาคุณภาพทุกชิ้นนี่ วัสดุนี่เป็นเกรด คุณภาพเกรดดีๆเลยนะครับ แขนสามารถหมุนล็อก ตัวนี้เป็นแขนแบบหมุนล็อกนะครับ ยึดให้แน่นได้นี่ knob หมุนลื่นๆเลยครับ knob ลื่นๆติ้วมากครับนี่ ครับ แขนก็ยังสวยอยู่นะครับ นี่สภาพ ตัวนี้ หมุนให้ดูเลยนี่ หมุนก็จะมีเสียงของ การกลับ ครับมาต่อครับ พอดีมีนะที่เขาสนใจรอกตัวนี้โทรเข้ามาพอดีก็ผมก็เลย ตกลงเขาเรียบร้อยแล้วก็มาทำวิดีโอเป็นเครดิตไปแล้วกันเนาะครับ ก็ ทำให้นะเขาดูเลยว่ารอก สภาพอย่างนี้นะครับ ใส่ไปแล้วปุ๊บปิดฝารอก ปิดรอกมาดูเบรกกันก่อนถ้างั้น เบรกก็ประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้คือติ๊กเสียง ผมจะค่อยๆเข้าเบรกไปนะนี่ นี่ เบรกเป็นไงครับ เบรกหนักๆเลยครับถ้าน้าบอกว่าเอาไปลงทะเลแล้วอัดกระเบนนี่ ผมว่ามี <coughs> เบนอุบทรายนี่ดึงขึ้นมาสายสัก 30-35 ปอนด์นี่ดึงขึ้นมานี่กระเบนหงายหลังแน่ครับ ครับ หน้ารอกดีดแข็งแรง อยู่นะครับเนี่ย หน้ารอกใช้ได้ สวิตช์ปิดเปิดกันกลับ ดีด เด้งไม่ติดไม่ตายนะครับ ดูหมุนกันบ้างนี่ครับหมุน เปิด นี่ครับหมุน หมุนไม่มีเสียงนะครับหมุนจะไม่ค่อยมีเสียงเฟืองให้ได้ยินนะครับนี่ กันกลับครับผม รอกใช้งานได้ปกติครับนี่ roller หมุนทำงานนะครับเป็นเซรามิก นี่ครับก็ตามนี้ครับผมก็เอามา ให้นะ เป็นทางเลือก นะก็ตัดสินใจมาแล้วก็โอเคครับเดี๋ยวผมปิดให้นะครับตัวนี้ ก็เลยทำวิดีโอให้น้าดูไปเลยแล้วกันเนาะครับขอบพระคุณมากครับที่เลือกใช้บริการเคยิ่งเจริญเครดิตครับผม